โอ้พี่ดอกจริงหลายหลายจังหวัดทองออกครับ ท้อง พุงลิงออกมาเลยดิเดี๋ยวนี้ไหม จะว่าพุ่งยืนยังไง
เออเออเออ
เอา
เอาของเจ้า ไม่อย่างคือเหม็นแท้กุยแท้บัน
อะ
เออ
คุยจังไหน ว่าไปทัวเนาะ
เป็นโอ
เนื้อเนื้อแม่เขาจะเอาเนื้อมาให้เอาซอยจุมาให้
้ มันเหม็นแท้
อืม
ข้าว
อืม
ไม่เอาอยู่ไปเราสิหัก
เอา
เนี่ยอย่างมะนาวแท้บัน
เน่าจังไหน
แล้วเบิ่งแหล่พะสัน
ซอยจุ
ก็หนาพะยายนู่กับว่าแหล่บันนี้นี่
ซอยจุแม่แม่มามาให้
โอ
เออ้
มันโอ้ย
เป็นยังขั้นบัน
โอ้ย
อืม
แล้วมือไหนเนี่ย
มื่อนี่แม่กำนัน มีซีมาเต
แมน
มาเล่นตลกเต
แมน
เรามาซื่อๆเลยว่าซุซุคุ้มเราขึ้น
เอาเรามาประจำรถไล่ไม่ยไฟออก
เต เป็นอย่างนั้นก็เลยมาหา
หิวเขาแล้ว
หิวเขาหิวเขาก็กินนั่นแหละมีสร้อยจุแล้ว
กินที่ไหนมันนั่นป่ะเนี่ยเบิ่งดูโอ้ยเช้ากินว่าอะไรหรอก
โอ้ย
ไม่ต้องมีสิ่งแล้วกินนะ
จะมีผัดยังอยู่หันมันดีเมนจังไหนอยู่นี่เนาะโอ้
อืม
กินมางานนี่สวดบ่
สด
สวดผักคัก
นุ่มนุ่ม นุ่มครับ
ทนแล้วมึงเจ้ากินแต่ที่แรกว่าส่วนเหลือว่าข่อยมันแหล่มาเลยแม่
มุกหัวตะแกออกมาหันนี่ดิกันนั่นนี่
ว่ามันด่ามันจะรู้แหล่แล้วนี่แหล่กว่าอีก
โอ้ยก็ใจบ่บาปแล้วเนาะมันใหม่ๆอยู่กับนั่นแท้
โอ้ยกินไม่ได้หรอกเว้ย
โอ้ยกระรดโตกินโลด กินลองเมืองตัวผู้ใดเขาก็กินอยู่
โอ้ยบอกว่ากินไม่ได้หรอก ถ้าท้องเสียได้เนาะ
ว่ากิน เอออันนี้ต้องเสียก็ว่าต้องกินไปหากินแล้วไหมไปหาขอรถไหมพูดน่ะ ยางซื้อรถนั้นรถดีมันก็ได้กินทันตัว ไม่ใช่รู้รู้นั่นเมื่อไปขอกินของซื้อเซเว่นสูงมั้งนั่น
กินไม่ได้เนาะ
อืม ป้าแบ่งบ่ค่อยเขานะเอาเครื่องมากินบ่ได้
ว่าน จิ้มมือเสือ
ข้าวบ่
มันทั้งเข่าปากกู
เอาซีเมืองลูกข้าวบ่ กันจะซีเมืองมันข้าวบ่ มันก็มาแกะปากแห้งแต่น้องมันเนี่ย
กับพ่อ กับพ่อกินได้อยู่
เออแต่พ่อกินก็กินโลด ว่านตี
ว่านนะ
ฮะ
ว่านแกก็พ่อเปิดได้ปะ
เอาเซ็ตเงือกก่อนนั่น บ่อันห้อนก็มึงกับห้อนไปกินอยุโรปมึงก็ได้หรือไปกินอยุนี่ก็ได้
จะพ่อเหม็นมองไฟนั่งหรือ
ฮะ
เราไปไหม
โอ้ยไอ้บ่ได้มา บ่เอาก็บ่เอาบ่เอาอย่าง มึงบ้าได้กินเขาเลยแม่นบ่นี่
บ่เลี้ยว
แม่มเจ๊ทนฟังตัว พอดีล่ะก็สิจ้องไว้ให้เขาบักโอแล้วก็เขาบักแบงเขาสิไม่กินอยู่ บอกว่าวันไหนจ้องซอยจุไว้ให้เด้อระวังสั่น ถ้ารู้ว่ามึงสิไม่กินกูก็สิบอกแล้วห่อมาเพิ่มให้ยุ่นล่ะ ใครอยู่ มึงบ่หิวครับ แต่ว่ามันเน่าบ่ต้องกิน แต่ว่ามันปวดมันยังก็บ่ต้องเอา
มันกินมาได้เนาะเฮ็ดได้ดี
อืม เอา เอาอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันคือว่าเนี่ยมันเหม็นมึงจะไปยัง คือว่าจ้องไว้กับพวกเขามันสิมากินพุ่น
กันเอาไว้นี่เจ้าก็เป็นห้องแอร์มันนี่ครับห้องแอร์มันเหม็น้
โอ เอาเอาสัน
นั่นละ บอกเขาได้ว่า ทุกคนจะมากินที่หลังมันเหม็นกินไม่ได้หรอก
โอ้
แก้วก็ไม่แซ่บ
เว้ยกูจะบอกไปหาอยู่รถมึงนะขัน
ยัง
สิบอกเขาไปหาอยู่รถมึง สิบอกเขาไปกินน้ำมึงสินะ
กันไหนไปบอกเขาไป หกทุ่มแล้วจะไป
เออหกทุ่มเนาะ
เออให้ เขาไปเก็บถ้วยไหม
เออ
บอกเขาเด้อ
เอาอันน้ำคือสิเอาไปเบิดไอ้สิกินอย่างนั้น
บัตรกันกินก็บางที่โอ้พวกเราก็
โอ้ย
บ่มีอะไรสิ
ฮะ
น้ำแข็งไม่วางแข็ง ป๊าดมันบ่เย็นเลย
บอกกันสิเอาไปกวนสุกี้พูด อันเอาอันนี้แฟนครับฝากมาให้ไอ้ไว้แม่บอก
เนี่ย
นี่ไหม
พี่ตา
เออ
แมนมันอยู่ในถุงได้ออกมาได้ก็เลยได้มาน้ำกัน
ให้เอาวางให้บ่ทัน
บ่บ่เอาไว้นั่นนี่แหละมัน เอาไว้นี่เจ้าก็บ่กินนะ แต่แต่ถ้าสวยเมียนนะเด้อบ่ได้เมียนน้ำเด้ ปากกับเมียนนะปาก เอาซะละซะละ ผักก็เอาเจ้าไว้โดนแล้วมันเน่าเหม็นของเหียเด้ กันเมียนได้คือเมียนรถเดี๋ยวนี้ เอาทีมรถ น้ำมันก็ควรจะ จอบกินได้ได้น้ำมันสอดแจ้งเด้อ
โอ้ยเนาะ
สละ
เอ้ย มันจะถ่ายมึงกับว่าเอา ตะกร้าจะต้องพูดกูไปแล้วหมดแล้วบักฮาเอ้ย นายนาย